โห ช่วงนี้ถ้าใครไถโซเชียลมีเดียบ่อยๆ นะคะ โดยเฉพาะฝั่งที่เกี่ยวกับความมั่นคง จะรู้สึกเลยว่าบรรยากาศมันร้อนๆ ขึ้นมาแปลกๆ โดยเฉพาะที่ชายแดนไทยกัมพูชา คือมีภาพ มีคลิปการเคลื่อนกำลังพลของฝั่งกัมพูชาออกมาแทบจะรายวัน จนหลายคนก็แบบเริ่มกลัวแล้วว่า เฮ้ยมันจะลามไปถึงขั้นรบกันจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งนี่แหละค่ะ คือคำถามใหญ่ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
ใช่เลยครับ ภาพที่เห็นตามสื่อมันชวนให้คิดแบบนั้นจริง ๆ นะครับ ทั้งภาพรถถัง ภาพทหาร คือมันเป็นการส่งสัญญาณที่ดูเอ่อแข็งกร้าวมาก แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในข้อมูลเบื้องหลังทั้งหมดที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะ ต้องบอกว่าภาพจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย แล้วถ้าให้ประเมินกันตรงๆเลยนะ ผมมองว่าโอกาสที่จะไม่รบกันเนี่ย มีสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ส่วนโอกาสที่เกิดการปะทะกันจริง ๆ ก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบ ต่อ สี่สิบ เลยเหรอคะ โห ตัวเลขนี้มันสวนทางกับความรู้สึกของคนในโซเชียลพอสมควรเลยนะ โอเค ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าทำไมภาพที่เห็นกับโอกาสที่ประเมินออกมามันถึงต่างกันขนาดนี้ อะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในฉากหน้า แล้วอะไรคือเกมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่ งั้นขอเริ่มจากฉากหน้าก่อนเลยนะคะ ที่เราเห็นกันเต็มฟีดเนี่ย คือการเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชา มันเหมือนเป็นมหกรรมโชว์ของเลย โพสต์ภาพทหารเข้าประจำการแทบทุกวัน เหมือนจงใจปลุกกระแส ปลุกใจคนในชาติของเขาให้รู้สึกฮึกเหิม
ถูกต้องครับ มันคือปฏิบัติการข่าวสาร หรือที่เรียกว่า ไอ โอ รูปแบบหนึ่งที่ชัดเจนมาก เป้าหมายหลักเลยคือการสื่อสารกับคนในประเทศของตัวเอง สร้างความรู้สึกว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้ แบบว่าใจถึงนะ พร้อมสู้ไม่ได้อ่อนข้อเหมือนเมื่อก่อน
แล้วมีเรื่องหนึ่งที่ไปสะดุดตามากในการวิเคราะห์ภาพพวกนี้นะคะ คือมันไม่ใช่การเสริมกำลังพลธรรมดาธรรมดา แต่เหมือนเขากำลังอัปเกรดฐานทัพกันแบบจริงจังเลย มีการเทคอนกรีตเสริมเหล็กทำเป็นบังเกอร์ มีหลังคาที่ดูแข็งแรงทนทานขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย มันมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมต้องลงทุนขนาดนั้น
นี่แหละครับคือจุดที่บอกเราได้ชัดเจนเลยว่า เขาทำการบ้านมาอย่างดี คือต้องยอมรับว่าการปะทะกันครั้งคนก่อนเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเจอกับอานุภาพของปืนใหญ่ แล้วก็กำลังทางอากาศของไทยเข้าไป เสียหายหนักมาก โดยเฉพาะการโจมตีจากมุมสูง ดังนั้นการสร้างหลังคาคอนกรีตเสริมเหล็กในครั้งนี้ มีเป้าหมายเดียวเลยครับ คือเตรียมรับมือการโจมตีทางอากาศโดยเฉพาะ
ทางอากาศนี่คือรวมถึงพวกโดรนอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะโดรน เอฟ พี วี ที่บินมาแล้วก็หย่อนลูกระเบิดเล็กๆ ลงมาได้แม่นๆ หรือถ้าจะให้สุดกว่านั้น ก็คือป้องกันสิ่งที่ทหารเราเรียกกันเล่นๆว่า ไข่ยักษ์
ไข่ยักษ์ แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะ มันคืออะไรอะคะเนี่ย
อานุภาพทำลายล้างสูงมาก การที่เขาลงทุนทำหลังคาคอนกรีตหนาขนาดนี้ ก็แสดงว่าเขากลัวไข่ยักษ์ของเรามากเป็นพิเศษ เรียกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาจำได้ขึ้นใจเลยล่ะครับ
โห
แสดงว่าเขาโดนมาหนักจริง ๆ จากคราวก่อน แต่ในขณะเดียวกัน การทำแบบนี้มันก็เหมือนการประกาศให้โลกรู้เลยนะว่า ฉันเตรียมรบอยู่นะ
ถูกต้องครับ และนั่นก็คือส่วนหนึ่งของสิ่งที่ผมเรียกว่าการแสดง คือแม้การเสริมกำลังนี้จะดูเหมือนเป็นการเตรียมรบเต็มรูปแบบนะ แต่มันก็เป็นละครฉากหนึ่งที่แสดงให้คนในประเทศเขาดูเป็นหลัก เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่า งวดนี้เราเอาจริงนะ เราพร้อมสู้ มันคือการซื้อใจคนในชาติด้วยการปลุกกระแสชาตินิยม ซึ่งเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ได้ผลเสมอมา
การแสดงคำนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะถ้ามันคือการแสดง มันก็ต้องมีเหตุผลเบื้องหลังที่ใหญ่กว่าแค่การปลุกใจคนในชาติ อะไรคือบทละครที่แท้จริงที่กำลังเล่นกันอยู่หลังม่านนี้ค่ะทำไมต้องสร้างภาพว่าพร้อมรบ ทั้งๆที่ลึกๆแล้วอาจจะไม่ได้อยากรบขนาดนั้น
เบื้องหลังละครฉากนี้คือเรื่องเงินครับ เงินล้วนๆจากข้อมูลที่เราได้มา ชี้ตรงกันว่า รัฐบาลของฮุนมาเนตกำลังเผชิญกับสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศที่เอ่อเปราะบางมากถึงขั้นที่ว่า ใกล้จะล่มสลายเลยก็ว่าได้ และพวกเขากำลังต้องการเงินกู้ก้อนใหญ่มหาศาลจาก IMF อย่างเร่งด่วนที่สุด เพื่อพยุงเศรษฐกิจเอาไว้
โอ้โห นี่คือหักมุมเลยนะคะ จากเรื่องรบกันที่ชายแดน กลายเป็นเรื่องปากท้องระดับประเทศไปเลย แล้วทำไมสถานการณ์มันถึงไปถึงจุดที่ต้องพึ่ง IMF ขนาดนั้นล่ะคะ
มันเป็นผลพวงสะสมมาหลายอย่างครับ ทั้งการฟื้นตัวหลังโควิดที่ไม่ได้ดีอย่างที่คาด แล้วก็โครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออก กับการท่องเที่ยวเป็นหลัก มันก็ง่อนแม่น พอเจอปัญหาเศรษฐกิจโลกชะลอตัวเข้าไปอีก ก็เลยกระทบหนัก สภาพคล่องในประเทศตอนนี้ตึงตัวมากครับ รัฐบาลต้องการเงินสดก้อนใหญ่เพื่ออัดฉีดเข้าระบบโดยด่วน ซึ่งเงินกู้จาก IMF นี่แหละ คือเส้นเลือดใหญ่เพียงไม่กี่เส้นที่เหลืออยู่
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการสร้างสถานการณ์ตึงเครียดที่ชายแดน มันไปเกี่ยวอะไรกับการกู้เงิน IMF ล่ะคะ มันดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยนะ
มันเกี่ยวโดยตรงเลยครับ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด การก่อสงครามหรือแม้แต่การปะทะกันรุนแรงเนี่ย จะทำลายความน่าเชื่อถือของประเทศทันที และมันจะทำให้โครงการเงินกู้มูลค่ามหาศาล ที่อาจจะสูงถึงหลักหมื่นล้าน ต้องถูกระงับหรือยกเลิกไปทันที เพราะมันเป็นหลักการสากลเลยว่า ไม่มีสถาบันการเงินที่ไหน อยากจะปล่อยกู้ให้ประเทศที่กำลังอยู่ในภาวะสงคราม มันเสี่ยงเกินไปครับ
อ๋อ เข้าใจภาพแล้ว หมายความว่าสำหรับผู้นำกัมพูชาตอนนี้ มันคือทางสองแพร่งสินะคะ ระหว่างการเดินหน้าทำสงครามที่เสี่ยงสูงมาก โอกาสชนะก็น้อย แถมเงินกู้ก็จะหายไปด้วย กับอีกทางคือต้องลดความร้อนแรงลงเพื่อรักษาเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเอาไว้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
มันเป็นสถานการณ์ที่ถ้าตัดสินใจพลาดนี่ อาจจะเสียสองเด้งได้เลยนะ คือถ้าดันทุรังเปิดฉากรบแล้วเกิดแพ้ขึ้นมา อย่างแรกคืออดเงินกู้ก้อนโตแน่ๆ อย่างที่สองคือมีความเสี่ยงที่จะต้องเสียดินแดนเพิ่มเติม ซึ่งทีนี้แหละ กระแสชาตินิยมที่อุตสาห์ปลุกขึ้นมา ก็จะตีกลับใส่ตัวเองอย่างรุนแรง จากคะแนนนิยมที่เคยเป็นบวกก็จะดิ่งเหวลงมาทันทีเลยครับ
แต่ก็น่าคิดนะคะ เรื่องศักดิ์ศรีของชาติที่ปลุกขึ้นมาแล้วเนี่ย พอจุดไฟชาตินิยมติดแล้ว มันจะคุมอยู่จริงๆเหรอคะ มีโอกาสไหมที่กระแสจะแรงจนควบคุมไม่ได้ แล้วบีบให้ผู้นำต้องเลือกทางที่สวนกับหลักเศรษฐศาสตร์ เพียงเพื่อรักษาหน้า
นั่นคือความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดของเกมนี้เลยครับ และเป็นสิ่งที่ผู้นำกัมพูชาต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวังที่สุด ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ปัจจัยที่ สาม นั่นก็คือแรงกดดันจากภายนอก ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศด้วย
หมายถึงบทบาทของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาที่มีข่าวออกมาว่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นอกจากปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้ว ในมิติทางการทูตก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก มีข้อมูลที่ค่อนข้างชัดเจนว่าสหรัฐได้ส่งสัญญาณหรืออาจจะถึงขั้นกดดันมายังฝ่ายกัมพูชาแบบตรงๆเลยว่า ห้ามรบกับไทย
แล้วทำไมอเมริกาต้องเข้ามาเบรกเกมนี้ด้วยล่ะคะ ปกติความขัดแย้งเล็กๆ ในภูมิภาคนี้ เขาอาจจะแค่แสดงความกังวล แต่ไม่น่าจะถึงขั้นเข้ามาห้ามขนาดนี้หรือเปล่า
มุมมองของสหรัฐคือ ตอนนี้เขามีเรื่องใหญ่ที่ต้องโฟกัสอยู่แล้ว ทั้งเรื่องรัสเซียยูเครน หรือความตึงเครียดกับจีน เขาไม่อยากให้มีจุดขัดแย้งใหม่ๆ ผุดขึ้นมาในภูมิภาคที่ไทยเป็นพันธมิตรสำคัญของเขา การเกิดสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชา จะทำให้ภูมิภาคนี้ขาดเสถียรภาพ และอาจเปิดช่องให้จีนเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นไปอีก ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐไม่อยากให้เกิดขึ้นเด็ดขาด ดังนั้นการส่งสัญญาณเบรกเกมตั้งแต่เนิ่นๆ จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นอีกหนึ่งแรงกดดันสำคัญที่ทำให้กัมพูชาต้องคิดหนักขึ้นไปอีก
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนกัมพูชากำลังโดนบีบจากทุกทิศทุกทางเลยนะคะ ทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจในบ้านตัวเอง ทั้งแรงกดดันจากมหาอำนาจข้างนอก
แต่ที่มันย้อนแย้และน่าทึ่งที่สุดในเรื่องนี้เลยนะ คือภาพที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงครับ ในขณะที่ในโลกโซเชียลมีเดียกำลังสาดโคลนกัน ปลุกกระแสเกลียดชังกันอย่างดุเดือด แต่จากข้อมูลในพื้นที่จริง กลับมีภาพของความร่วมมือเกิดขึ้น
ความร่วมมือในสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้น่ะเหรอคะ
เป็นภาพทหารไทยกับทหารกัมพูชา ในพื้นที่พิพาทแถบบ้านหนองจ่ากำลังช่วยกันสำรวจและย้ายหมุดเขตแดนชั่วคราวด้วยกัน แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พอทำงานเสร็จก็มีการจับมือถ่ายรูปหมู่ ร่วมกันด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตรมาก
อะไรกันเนี่ย คือในเน็ตแทบจะประกาศสงครามกันอยู่แล้ว แต่หน้างานจริงกลับมาช่วยกันขยับหมุด จับมือถ่ายรูปกัน มันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะคะ
มันคือภาพสะท้อนความจริงที่ว่า กลไกการพูดคุยในระดับพื้นที่ยังคงทำงานอยู่ครับ สัญญาณในพื้นที่จริง มันบ่งชี้ไปในทิศทางของการเจรจา การประชุมของคณะกรรมการชายแดนหรือ จี บี ซี มากกว่าการใช้กำลัง มันเหมือนกับว่าฉากหน้าที่สร้างในโซเชียลกับฉากหลังที่เกิดขึ้นจริง มันเป็นคนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิงเลย
โอเค พอเราเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกัน ทั้งฉากหน้าเรื่องการโชว์แสนยานุภาพ ฉากหลังเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจและเงินกู้ IMF แล้วก็แรงกดดันจากอเมริกา แถมด้วยภาพความร่วมมือในพื้นที่จริง ภาพรวมของสถานการณ์นี้มันชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ มันคือภาพของความท้าทายอย่างยิ่งของผู้นำกัมพูชายุคใหม่ ที่ต้องเล่นบทบาทที่ซับซ้อนมาก ด้านหนึ่งก็ต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อเอาใจกระแสชาตินิยมที่ตัวเองปลุกขึ้นมา แต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับความจริงอันเจ็บปวดว่าพวกเขาไม่สามารถต่อกรกับแสนยานุภาพทางทหารของไทยได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังทางอากาศซึ่งเป็นจุดที่ไทยมีได้เปรียบอย่างเด็ดขาด
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
แน่นอนครับ มันถึงขนาดมีคำพูดเชิงประชดประชันหลุดออกมาจากวงในฝั่งนั้นเลยว่า ถ้าแน่จริงก็อย่าใช้เครื่องบินขับไล่สิ
โอ้โห มีแซวด้วย แสดงว่าเขายอมรับจริง ๆ ว่าสู้เรื่องนี้ไม่ได้
ใช่ครับ คำพูดนี้มันสะท้อนทุกอย่างเลยว่าเขารู้ตัวดีว่าถ้าเกิดการรบเต็มรูปแบบขึ้นมาจริงๆกำลังทางอากาศของไทยจะเป็นตัวตัดสินเกม ซึ่งนี่คือความจริงที่เขาต้องเผชิญ ดังนั้นภาพรวมทั้งหมดจึงเป็นการพยายามสร้างสมดุลระหว่างการรักษาหน้ากับการรักษาชีวิตทางเศรษฐกิจของประเทศเอาไว้
ฟังดูแล้วเหมือนว่าตอนนี้เขายังคุมเกมนี้ให้อยู่ในกรอบที่ต้องการได้อยู่นะคะ คือปลุกกระแสได้ แต่ก็ไม่ให้ลุกลามจนเกินควบคุม
ตอนนี้ใช่ครับ แต่คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าการปลุกกระแสชาตินิยมผ่านโซเชียลมีเดียมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ก็เป็นเหมือนดาบสองคม ลองคิดดูสิครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเครื่องมือนี้มันเริ่มควบคุมไม่ได้ หากความคาดหวังของประชาชนถูกปลุกเร้าให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดที่พวกเขาต้องการเห็นการกระทำที่เป็นรูปธรรม จะมีโอกาสหรือไม่ที่ผู้นำอาจจะถูกสถานการณ์บีบให้ต้องเปิดความขัดแย้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ต้องการตั้งแต่แรก เพียงเพื่อรักษาหน้าตาและสถานะทางการเมืองของตนเองเอาไว้ นี่คือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ละครฉากนี้ และเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ